สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอ่อวันนี้ลองสูบน้ำเข้านา นะครับวันนั้นก็เราสูบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็เอาท่อ เอ่อยัด เอาสายฮะ สายท่อน้ำนะฮะยัดลงไปในในท่อเลยไม่งั้นจะพับ นะครับไม่ไม่งั้นจะพับนะฮะแล้วสังเกตดูนะ คือคือบ่อมันโคกหนองนามันจะเป็นตะพักตะพัก นะถ้าเราไม่เอาไม้มาวางแบบนี้มันก็ เอ่อจะเกิดปัญหานะครับ สายสายน้ำนี่ปิดมั่งฮะ สายน้ำนี่ปิดก็เลยเอาท่อยัดขึ้นไปนะถือว่าแก้ปัญหาได้ดีขึ้น นะครับก็สูบน้ำ รอบวันนี้ใช้ใช้สองท่อนอันนั้นท่อนล่าง นะครับกับใช้ยอย นะครับอันนี้ ใช้ท่อนบนนะไม่งั้น ไม่ไม่งั้นมันจะไม่ถึงนะเพราะว่าเราเราจอด รถอีแต๊กไว้ไกล นะครับ สายพาน นะ สายพานยาวก็จะประหยัดน้ำมันนิดนึง นะครับ ประมาณสักสิบ เราจะปล่อยน้ำประมาณสักยี่สิบกว่าเมตร มีท่อรัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะก็จะมีน้ำซึม ซึมมาบ้าง นะครับน้ำซึมมาบ้าง พอขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็นโนน นะเตือตะพักสูงมากประมาณเมตร ห้าสิบกับสองเมตรนะครับเตือตะพัก ครับเตือตะพักก็จะข้าม ข้ามมานะครับ ข้ามมาก็นู่นปลายสายอยู่นู่นครับ น้ำกำลังเข้า ท้องนานะครับ กำลังเข้าท้องนา ก็จะดำนาพรุ่งนี้นะครับมาดูน้ำก็ จุดนู้นใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้ก็ โซลาร์เซลล์ ไหลไม่ทัน นะครับก็ มาสูบ นะ ใช้ยอยใช้หอยโข่ง ต่อไปเพลาลอยครับ มานะครับก็ใช้ได้ครับความแรงของน้ำยี่สิบกว่าเมตร แต่วันนี้ถือว่า โอเคนะครับแป๊บเดียว นี่สูบไปสามนาทีได้ สามนาทีได้น้ำขนาดนี้นะครับสามนาที ก็ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ โคกหนองนาโมเดล สวัสดีครับ